สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะ อยู่ที่จุดกางเต็นท์ สวนลุงโชย คลองมะเดื่อ นครนายกนั่นเอง โอ้โห คือมาแต่ละครั้งนี่มันดูไม่ค่อยเหมือนกันเลยนะ คือมันเปลี่ยนไป ไปทุกครั้งที่มานะฮะ แต่ที่ work คือน้ำใสแล้วก็น้ำดีมาก นี่นะครับ เราก็สามารถเนี่ยฮะกางเต็นท์ได้ตลอดแนว ลำธารได้เลยนะฮะ ซึ่งโอ้ยลำธารดู work สุดๆเลยนะดูนะฮะ โอ้เจ๋ง แม่ น้ำก็กำลังดีเลยนะฮะ คือแบบใครจะไปเชื่อว่า ปลายพฤศจิน้ำจะเยอะ นะฮะ โอเคเลยล่ะ นะครับ เดี๋ยวให้ดูแบบสามร้อยหกสิบเลยนะ นะครับ นี่เลย แล้วก็สามารถที่จะมานั่งเล่น กันริมน้ำนะฮะ หรือในน้ำแบบนี้ได้เลยนะฮะ แต่อย่ามานั่งเยอะเกินนะ ให้พอประมาณ สวยงาม นะฮะ สวนลุงโชยไม่ต้องห่วง ราคาย่อมเยานะฮะ เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบน นี่ให้ชมบริเวณนะฮะ แดดไม่ค่อยมี นะฮะ เห็นไหมฮะ น้ำใสสุดๆไปเลย นะฮะ นี่เลย สวนลุงโชยนะฮะ เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนนะฮะ นี่บริเวณด้านในนะฮะ แต่ผมเรียกว่าเป็นด้านนอก <laughs> คือทางทางทางรถอยู่ตรงนู้นนะฮะ แต่นี้เป็นบริเวณที่ไกลออกจากน้ำนะฮะ ซึ่งก็จะมีพื้นที่กลางอีกเยอะแยะมากมายเลยนะ ถ้าไม่ซีเรียสว่าต้องกางริมน้ำนะ ถือว่าโอเคมากๆเลยทีเดียว นะครับ นี่ นี่ครับค่ากางเต็นท์หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะฮะ เหมาจ่ายหนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งเต็นท์ นี่เป็นห้องน้ำจะมีหลายๆส่วนนะฮะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นโซน อ่าลำธารจะอยู่ตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวให้มาดูตรงนี้กันก่อน นี่ครับ นี่ก็จะเป็นจุด นะฮะ ในสุดของสวนมะเดื่อแล้วนะ เอ๊ะ ไม่ใช่ ของสวนลุงโชยแล้วนะฮะ ก็จะเป็นบริเวณนี้นะฮะ สามารถกางเต็นท์ได้สุดเท่านี้แล้ว นะครับ แต่ว่าก็ยังติดน้ำนะ ใครเดินลงไปได้ นี่ให้ชมห้องนงห้องน้ำนะฮะ เอ้ย เชี่ย ให้ชมห้องน้ำนะ เอ้ยบอกแล้วถึงบอกว่าไม่ค่อยอยากจะมาถ่ายแถวห้องน้ำมันแปลกๆนะครับ นี่ก็มีทำอาหารนะฮะ สามารถสั่งอาหารได้นะครับ มีห่วงยาง มีเสื้อชูชีพ มี <laughs> ครบมีครบแล้วกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูริมน้ำดีกว่า นี่ให้ชมกันนะฮะอันนี้ก็สามารถกางแบบ ใกล้น้ำมากๆนะฮะ ก็จะมีแค่โซนบริเวณตรงเนี้ยที่สามารถกางได้ใกล้ๆนะฮะเนี่ยหรือจะกางบนแคร่ด้วย แต่ไม่รู้กางบนแคร่เพิ่มเงินป่ะนะ นี่แต่วันนี้นะฮะจะมาในคอนเซปต์ที่ไม่เหมือนครั้งก่อนๆคอนเซปต์คือ ลึกที่สุด ในคลองมะเดื่อนะฮะ จะมา ชม จุดที่ลึกที่สุดในคลองมะเดื่อนั่นเองไม่ใช่ในสวนลุงโชยนะฮะ ซึ่งน่าจะอยู่ตรงนี้แน่เลยมาดูกัน นี่ คอนเซปต์มันต้องเปลี่ยนไปนะ เนี่ยน่าจะจุดนี้ น่าจะเป็นจุดที่ลึกที่สุดแล้วนะฮะ เดี๋ยว มาดูกันจะไปดูจุดอื่นก่อน นี่ครับก็ให้ชมกันนะฮะ ก็เนี่ยสามารถกางเต็นท์ กันแบบริมน้ำได้ แล้วแต่ว่าจะเลาะตรงไหนนะฮะแต่ละครั้งมาก็ไม่ค่อยเหมือนกันซะด้วย นะฮะพอดีมันก็แล้วแต่ช่วงน้ำขึ้นน้ำลงนี่นะ อันนี้น่าจะเป็นเต็นท์เช่านะ นี่นะฮะก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะ ซึ่ง พอมาเห็นส่วนตัวแล้วผมว่ามุมนี้ดีที่สุด <laughs> มาทีไร work สุด นี่นะฮะ จุดนี้ฮะกางเต็นท์ที่ work ที่สุดดูไม่วุ่นวายมากนะฮะ โดยเฉพาะ มุมโน่นเดี๋ยวให้ดู นี่เลยฮะเนี่ยถ้าสมมติว่า สามารถมาจองมุมนั้นได้นะจะ work สุดๆเลย ตรงนี้จะเป็นผมว่าเป็นจุดที่ดีสุดละคนไม่วุ่นวายมากเอาแต่ไกลห้องน้ำนิดนึงนะฮะ แต่ก็โอเคนะฮะ คอนเซปต์นะฮะอย่าลืม ลึกที่สุด ในคลองมะเดื่อเอ้ยในสวนลุงโชย เดี๋ยวมาหากัน ว่าอยู่ตรงไหนแน่อย่างเงี้ยโอเคมากนะ พื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล ครับ